สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเล่สิพาเฮ็ดแจ่วข่านี่ยายขัวข่า ขัวข่าคนละขั้นตอนพี่น้องขัวข่าแล้วก็ขัวหอมกระเทียม เฮ็ดแจ่วข่าสู่พี่น้องกิน บายกับข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้อง ข่านี่ต้องเอามาสับตากแดดพี่น้องตากแดดสักก่อนแดดหนึ่งเฮาจังมาขัวมันจังหอม สูตรของยายเล่ สิสุกยากแน่ได้อข่านี่หอมกระเทียมเอาเอาข่าแล้วเฮาจังหอมกระเทียมขัวใหม่ คนละขั้นตอน ขัวแล้วเฮาก็ไปบดพี่น้อง บดเอาตำเอาผู้ใดบ่มีเครื่องบดก็ตำเอาแต่ยายใส่แต่เครื่องบด นี่พี่น้องข่ามันก็เริ่มเหลืองแล้วเริ่มสิได้ที่แล้วเริ่มสิได้แล้ว จังหน่อยก็เอา ไปก็ขัวหอมกระเทียมต่อเนาะพี่น้อง ขัวหอมกระเทียมต่อ อืม นี่พอพ่อเลยพี่น้อง ตอนหอมขัวหอมพี่น้องหอมกระเทียมพี่น้องใส่แก้วข่านั่นแหละ ข่าสุกแล้ว นี่ข่าย่ายสุกแล้วย่ายก็ใส่ถาดไว้ มันหนักจังสิไปบดไปปั่นเนาะพี่น้อง ไปปั่นจะเอามาปรุง ขัวหอมกระเทียม รอไปเบิ่งกับยายเด้อ ปิดแล้วบ่ อืมอันนี้พี่น้องพ่อแล้วพี่น้องนี่ พ่อแล้วค่ะซ้ำนี่มันดำมันก็แกะออกอันนี้เขาก็เอาแต่ทั้งในมันเด้อที่มันดำดำนี่ยายแกะถิ่มเบิด พี่น้องที่ให้ยายขัวน่ะเห็นบ่ขัวหอมขัวข่าขัวกระเทียมมันนี้ยายก็สิมาตำ ป้าพี่น้องตำแจ่วข่าพี่น้อง เฮ็ดแจ่วข่าตัวนี้ยายตำใส่เนื้อ นี่ยายตำใส่เนื้อเนื้อเขาก็ทอด เป็นเนื้อแดดเดียวแล้วยายก็มาทอดกรอบๆแล้วมาตำเนื้อ ตำข่านี่ใส่กันนี่ ใส่พริกพี่น้อง ใส่พริกป่น ส่วนผสมก็มีพริกป่น ขัวข่าขัวหอมแดงขัวกระเทียม ทอดเนื้อแห้งกรอบๆก็มาตำ เนื้อก็ได้หมูก็ได้พี่น้องเรียกแต่ความชอบความมัก นี่ก็ใส่แก้วแก้ว พริกป่นพี่น้องพริกป่น เผ็ดหรือบ่เผ็ดก็แล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้อง ส่วนผสมก็สิมี เครื่องปรุงก็มีชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือเขาว่า น้ำตาลนิดนึงสูตรยายเล่ ใส่น้ำตาล ตาลก็ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่น้ำปลา ตำ จิ้มก็กระเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวไหม้ห่อนๆอ่อนๆบายเจียวข่าบ้า อืมพี่น้อง อืม เบิ่ง อืม สูตรย่ายย่ายบ่ใส่ปลาแดก ย่ายใส่เกลือกับน้ำปลา อืมแซ่บพี่น้อง อืมโอ้เป็นตาแสบ หน่อยพี่น้องเด้ พี่น้องทั้งเมืองนอกเด้มาบายน้ำใหญ่เด้อ อืม อืม ไปกินน้ำใหญ่เด้อบัดนี้